คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันหนึ่งคุณแต่งงานกับหญิงชราวัย 85 ปีเพียงเพื่อใช้หนี้ แต่3 เดือนต่อมา คุณกลับพบว่าเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่ตั้งแต่หลายปีก่อน เสียงลมพัดผ่านบ้านเก่า กลิ่นน้ำอบไทยลอยมาตามอากาศ และเสียงกระซิบจากในเงามืดเรียกชื่อคุณเบาๆ เธอกลับมา เพื่อพาเขาไปอยู่ด้วยตลอดกาล นี่คือเรื่องราวที่ทุกลมหายใจ อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายในบ้านหลังนั้น อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็นต่อจากนี้ จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืดอีกต่อไป ชายหนุ่มยากจนชื่อนนท์ใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่าขนาดเล็กที่เก่าจนพื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดทุกครั้งที่เหยียบ ทุกคืนเขานั่งมองกองหนี้กองโตที่กองอยู่บนโต๊ะ จดหมายทวงหนี้จากเจ้าหนี้ซ้อนกันหลายฉบับ จนกระทั่งวันหนึ่งมีข้อเสนอแปลกประหลาดเข้ามา หญิงชราวัย 85 ปีชื่อคุณนวล เศรษฐีเก่าผู้โดดเดี่ยวไม่มีลูกหลานไม่มีเพื่อน เธอต้องการแต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่ง แลกกับการจ่ายหนี้ทั้งหมดของเขา นนท์ลังเลอยู่หลายวัน แต่เมื่อเห็นแม่ป่วยไม่มีเงินรักษา เขาจึงยอมตกลงโดยไม่คิดให้มาก พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเงียบๆในบ้านไม้หลังใหญ่ของคุณนวล กลิ่นน้ำอบไทยลอยคลุ้งไปทั่วห้อง ผนังปกคลุมด้วยภาพเก่าของคุณนวลในวัยสาว สายตาของเธอในรูปดูเหมือนกำลังจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ทุกคืนหลังแต่งงานนอนอยู่ในห้องแยก แต่เขามักได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินไปมาในโถงบ้าน เสียงประตูเปิดปิดช้าๆ บางครั้งมีเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนเสียงผู้หญิงอายุยังน้อย คืนหนึ่งเขาตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเรียกชื่อจากข้างเตียง นนท์มานี่สิ เขาหันไปเห็นคุณนวลยืนอยู่ในชุดขาวซีด ผมยาวสยายลงมาถึงบ่าทั้งที่ตอนกลางวันเธอไว้ผมสั้น เขารู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง มือของเธอจับข้อมือเขาแน่นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง อย่ากลัวนะ เธอจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ รุ่งเช้านนท์ตื่นขึ้นบนเตียง แต่คุณนวลหายไป คนใช้ในบ้านบอกว่าเธอเดินทางไปต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีใครเห็นหน้าเธออีกเลย เวลาผ่านไป3 เดือน นนท์ได้รับจดหมายจากทนาย เป็นจดหมายมรดกจากคุณนวล เขาได้บ้านหลังนี้พร้อมทรัพย์สินทั้งหมด เขาไม่อยากเชื่อสายตา จนวันที่เขาเปิดกล่องเอกสารที่แนบมากับจดหมายนั้น ข้างในคือใบมรณบัตรของคุณนวล วันเสียชีวิตถูกระบุไว้เมื่อ2 ปีก่อน นนท์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก กลิ่นน้ำอบลอยขึ้นมาอีกครั้งจากข้างหลังเขา และเสียงกระซิบคุ้นเคยดังขึ้นข้างหู นนท์ เธอไม่จำฉันจริงๆหรือ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เย็นเยือกจนขนลุกทั้งตัว นนท์หันขวับไปด้านหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงม่านผ้าที่ปลิวเบาๆตามแรงลม แต่กลิ่นน้ำอบยังคงอบอวลเหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่าน เขาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆเหงื่อเย็นไหลตามขมับ ในมือยังถือใบมรณบัตรที่สั่นสะเทือน หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ทันใดนั้นเสียงประตูห้องชั้นล่างก็ดังแอด เหมือนมีคนเปิดเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ทีละก้าว ก็ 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 นนท์พยายามกลั้นหายใจ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนหยุดลงตรงหน้าประตูห้องเขา เงาหนึ่งทอดยาวใต้ช่องประตู เขาค่อยๆก้าวถอยหลังไปชิดกำแพง แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ลูกบิดประตูหมุนอย่างช้าๆ แกรก ประตูเปิดออก กลิ่นน้ำอบแรงขึ้นทันที และหญิงในชุดขาวค่อยๆเดินเข้ามา ใบหน้าของเธอซีดขาว ริมฝีปากคลี่ยิ้มอย่างอบอุ่น แต่ดวงตากลับเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ฉันบอกแล้วใช่ไหม เธอจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ นนท์ถอยจนหลังชนผนัง คุณนวล คุณตายไปแล้ว เสียงของเขาสั่นสะท้าน แต่หญิงคนนั้นเพียงยิ้ม ใช่ ตายไปแล้ว เสียงเธอนุ่มราวเสียงลมหายใจ แต่ฉันกลับมา เพื่อเธอ เธอยื่นมือออกมา นิ้วซีดขาวสั่นเล็กน้อย ราวกับถูกความหนาวของอีกโลกหนึ่งกัดกิน เรายังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กันเลย นนท์ ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านดับสนิท เหลือเพียงแสงจากนอกหน้าต่าง ลอดเข้ามาเป็นลำ ฝุ่นในอากาศลอยระยิบระยับเหมือนควัน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากพื้นบ้าน เหมือนใครกำลังลากอะไรหนักๆผ่านโถงด้านล่าง ครืด ครืด เสียงนั้นช้าหนักและต่อเนื่อง นนท์ใจเต้นแรง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่หน้าจอกลับมืดสนิท ไม่มีสัญญาณไม่มีไฟ เสียงนั้นหยุดลงหน้าห้องเขา หญิงชราหันไปมองทางประตู รอยยิ้มของเธอค่อยๆจางลง พวกเขามาแล้ว นนท์ขมวดคิ้วใครมา เธอหันกลับมาช้าๆ สามีคนก่อนของฉัน ทันใดนั้นเสียงประตูทุกบานในบ้านเปิดพร้อมกัน เสียงลมพัดแรงจนม่านปลิวว่อน รูปถ่ายบนผนังตกลงมากระแทกพื้น และภาพของชายแปลกหน้าหลายคนในกรอบรูป เหมือนกำลังมองตรงมาที่เขา หญิงชราก้าวเข้าใกล้ มือของเธอยื่นมาสัมผัสแก้มเขาเบาๆ อย่ากลัวเลย นี่คือบ้านของเรา แต่ในแววตาของเธอ สะท้อนภาพของชายหนุ่มหลายคน ยืนอยู่ข้างหลังเขาในเงามืด และทุกคนมีใบหน้าเหมือนกันกับเขาเอง นนท์หันขวับไปด้านหลังทันที หัวใจแทบหยุดเต้น ในเงามืดของห้องโถงนั้น เขาเห็นร่างของชายหลายคนยืนเรียงกันเป็นแถว ทุกคนสวมเสื้อผ้าที่เหมือนกับเขา เสื้อยืดสีเทาเก่าจางๆ กางเกงขายาวที่เต็มไปด้วยคราบฝุ่น แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ คือใบหน้าของพวกเขา เหมือนกับใบหน้าของเขาเองทุกประการ ดวงตาเหล่านั้นว่างเปล่า แต่จ้องมองมาที่เขาพร้อมกัน ไม่มีใครพูดสักคำ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆที่สั่นสะท้าน หญิงชราเดินไปยืนข้างพวกเขา รอยยิ้มของเธอกลับมาอีกครั้ง พวกเขาทั้งหมดเคยเป็นเหมือนเธอนนท์ เขาถอยหลังช้าๆ หัวชนกำแพง เสียงหัวใจของเขาดังก้องในอก คุณหมายความว่าอย่างไง เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ ผมขาวยาวของเธอปลิวไหวตามแรงลมที่ไม่รู้มาจากไหน ทุกคนที่แต่งงานกับฉันได้ทุกอย่างตามที่ขอ เธอพูดพลางยกมือขึ้นลูบแก้มเขาเบาๆ แต่ต้องอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป ทันใดนั้นเสียงลมหอนดังขึ้นรอบบ้าน หน้าต่างทุกบานกระแทกปิดพร้อมกัน แสงไฟจากข้างนอกดับวูบ เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านบานกระจกแตกๆ ส่องให้เห็นฝุ่นควันลอยวนรอบตัวเขา เงาของชายทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหว ร่างของพวกเขาเดินช้าๆเข้ามา แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงหายใจ เหมือนพวกเขาเป็นเพียงภาพสะท้อนจากอีกโลกหนึ่ง นนท์ตะโกน ไม่ ฉันไม่เอาแบบนี้ เขาพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ประตูปิดสนิท เหมือนมีแรงบางอย่างดึงไว้จากอีกด้าน เขาหันกลับมาอีกครั้ง หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตรงกลางห้อง ร่างเธอดูสูงขึ้นผมยาวจนลากพื้น มือขาวซีดค่อยๆชี้มาที่เขา เธอรับปากแล้วนนท์เธอเป็นของฉัน พื้นไม้เริ่มสั่น เสียงแตกดังแกรกๆใต้เท้า ราวกับมีบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา ฝุ่นปลิวว่อนเหมือนพายุ ชายทุกคนที่หน้าตาเหมือนเขา เริ่มเดินวนรอบตัวนนท์ช้าๆและเป็นจังหวะ ดวงตาของพวกเขาเริ่มส่องแสงสีแดงจางๆ พวกเขาไม่ทุกข์อีกต่อไปแล้ว เสียงหญิงชราแผ่วเบาแต่ชัดเจน เพราะพวกเขาได้อยู่กับฉันตลอดกาล นนท์ตะโกนสุดเสียง แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด ไฟในบ้านสว่างวาบขึ้นเพียงเสี้ยววินาที และในเงาแสงนั้น เขาเห็นร่างของตัวเองยืนอยู่ข้างหญิงชรากำลังยิ้ม แต่ตัวเขาที่แท้จริง กลับค่อยๆจมหายลงไปในพื้นไม้ เหมือนถูกดูดกลืนโดยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนทุกอย่างดับวูบคือรอยยิ้มของหญิงชรา และเสียงกระซิบข้างหู ในที่สุด เธอก็อยู่กับฉันแล้วตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วบ้าน พร้อมกับไฟทุกดวงที่ค่อยๆดับลงทีละดวง ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และกลิ่นน้ำอบไทยที่ไม่เคยจางหาย หลายเดือนต่อมา บ้านไม้หลังนั้นถูกปิดเงียบ ไม่มีใครเห็นนนท์อีกเลย แต่ทุกคืนในหมู่บ้าน ชาวบ้านยังได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ในบ้านเก่า พร้อมเสียงหญิงแก่หัวเราะแผ่วๆ กับเสียงผู้ชายหนุ่มตอบกลับเบาๆว่า ครับ คุณนวล เวลาผ่านไปเกือบปีเต็ม บ้านไม้หลังนั้นยังคงตั้งอยู่บนเนินเขาเงียบสงัด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่ในเวลากลางวัน ต้นไม้รอบบ้านแห้งเหี่ยวเหมือนถูกดูดเอาชีวิต หลังคาที่เคยใหม่เริ่มผุพัง แต่ทุกคืนแสงไฟสีเหลืองสลัวสลัวจะลอยออกมาจากหน้าต่างชั้นบน ราวกับมีใครยังคงอาศัยอยู่ เรื่องราวของบ้านคุณนวลกลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน ผู้คนเล่ากันว่ามีชายหนุ่มหลายคนหายตัวไป ทุกคนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน พวกเขายากจน และถูกพบครั้งสุดท้ายใกล้บ้านหลังนั้น คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งชื่อเดชา นักข่าวจากกรุงเทพเดินทางมาที่หมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวนี้จากเพื่อนนักเขียนข่าว และอยากพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง เดชาถือกล้องและไฟฉายเดินเข้าไปในรั้วบ้าน ประตูไม้เปิดออกอย่างง่ายดายเหมือนไม่ได้ล็อก กลิ่นน้ำอบจางๆลอยมากับลม แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแต่มันยังคงหอมอ่อนๆ จนทำให้เขารู้สึกขนลุก โดยไม่รู้ตัว เขาก้าวเข้าไปในห้องโถง พื้นไม้ยังส่งเสียงดังเอี๊ยดเหมือนมีคนเดินตาม รูปถ่ายเก่าๆของหญิงชรายังคงแขวนอยู่บนผนัง แต่ในบางรูป ใบหน้าของเธอหันไปอีกทิศหนึ่งจากตอนแรก ราวกับมีใครมาขยับเปลี่ยน เดชาส่องไฟฉายขึ้นไปบนบันได ฝุ่นหนาเกาะเต็มขั้น แต่มีรอยเท้าใหม่ๆ เหมือนเพิ่งมีคนเดินผ่านเมื่อไม่นานมานี้ เขาเดินขึ้นไปอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นแรง อากาศบนชั้นสองเย็นผิดปกติ เหมือนความหนาวจากที่ไหนไม่รู้ซึมเข้ามาในร่าง เมื่อถึงหน้าห้องนอนใหญ่ เขาผลักประตูเบาๆ มันเปิดออกช้าๆพร้อมเสียงลั่น ภายในห้องมีเตียงไม้เก่า ผ้าปูสีขาวสะอาด บนหัวเตียงมีกรอบรูปของหญิงชรานั่งคู่กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ใบหน้าของชายในรูปนั้นคือนนท์เดชาขนลุก เขาเริ่มถ่ายภาพเก็บไว้ แต่ทันใดนั้นไฟฉายในมือดับวูบทั้งห้องมืดสนิท มีเสียงฝีเท้าดังมาจากมุมห้องกากกากกากเดชาหันไป มีใครอยู่ไหม เขาตะโกน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆใกล้หู อย่ารบกวนพวกเขา เขาหันขวับไปแต่ไม่เห็นใคร แล้วเสียงประตูปิดดังปัง ไฟฉายกลับมาติดอีกครั้ง และตรงหน้าของเขา หญิงชรานั่งอยู่บนเตียงในชุดขาว ใบหน้ายิ้มอ่อน เธอมาเยี่ยมเหรอ ดีจังเลย เดชาถอยหลังชนกำแพง คุณเป็นใคร หญิงชรายิ้ม ฉันคือเจ้าของบ้านนี้ เธอยกมือขึ้นชี้ไปทางกรอบรูป ส่วนเขา สามีของฉัน เดชามองภาพอีกครั้ง และเห็นว่าภาพในกรอบเริ่มเปลี่ยนไป ใบหน้าของชายหนุ่มที่เคยเป็นนนท์ค่อยๆกลายเป็นหน้าของเขาเอง เขาเริ่มหายใจถี่ ภาพในกรอบยังคงเปลี่ยน ช้าๆแต่แน่นอน ดวงตาในภาพของหญิงชราขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังมองตรงมาที่เขา หญิงชราลุกขึ้นจากเตียง เธอเดินเข้ามาใกล้ เธอมาในเวลาที่เหมาะสม เสียงของเธออ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยแรงสะกดบางอย่าง บ้านหลังนี้ต้องการคนดูแล คนใหม่ เดชาถอยจนหลังติดผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียง อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรุนแรง จนลมหายใจกลายเป็นไอ หญิงชราเกื้อมือมาจับหน้าอกเขาเบาๆ อย่ากลัวเลย อีกเดี๋ยวเธอก็จะชิน ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดในห้องเริ่มสั่น ไฟดับสนิท เสียงกระจกแตกดังลั่น และเสียงผู้ชายหลายคนเริ่มดังขึ้นจากรอบห้อง เป็นเสียงกระซิบซ้อนกันนับสิบ อยู่กับเราเธอ ไม่ต้องไปไหน เธอจะไม่เดียวดายอีกต่อไป เดชาตาเบิกกว้าง ก่อนที่ทุกอย่างรอบตัวจะกลืนหายไปในความมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านเห็นประตูบ้านเปิดออก ภายในไม่มีร่องรอยของใคร แต่บนผนังห้องนอนใหญ่ มีกรอบรูปใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกรอบ หญิงชราในชุดขาว ยืนยิ้มอยู่ข้างชายหนุ่มคนหนึ่ง และชายคนนั้น คือเดชา ตั้งแต่นั้นมา บ้านหลังนั้นกลับมีไฟเปิดทุกคืนอีกครั้ง และบางคืน คนที่เดินผ่านจะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ตามด้วยเสียงผู้ชายหนุ่มตอบกลับชัดถ้อยชัดคำว่า ครับ คุณนนท์ เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านนั้นกลับมืดคล้ำผิดปกติทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูฝน กลุ่มเมฆดำหนาทึบปกคลุมทั่วบริเวณเนินเขา และที่ยอดสุดของเนินนั้นบ้านไม้ของคุณนวลยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในความเงียบ ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมมีเพียงความนิ่งที่ผิดธรรมชาติ คืนนั้นชายหนุ่มชื่อธันวา นักสารคดีสายเหนือธรรมชาติ ได้รับข่าวจากเพื่อนนักข่าวเกี่ยวกับการหายตัวของวิทย์ เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ แต่เชื่อว่าทุกเหตุการณ์แปลกประหลาดมีเหตุผลทางตรรกะซ่อนอยู่เสมอ มันต้องมีคำอธิบาย อาจเป็นกลุ่มคนสร้างตำนานเพื่อหาผลประโยชน์ เขากล่าวอย่างมั่นใจในรายการพอดคาสต์ของตัวเองก่อนเดินทางไปหมู่บ้าน เมื่อมาถึงเขาเริ่มถ่ายทำทันที บันทึกภาพบ้านไม้หลังเก่าที่แฝงอยู่ในหมอก เสียงแมลงเงียบสนิทจนผิดสังเกต เขาสัมผัสได้ถึงความชื้นในอากาศและกลิ่นน้ำอบอ่อนๆ ที่เหมือนจะลอยออกมาจากผืนดินเอง ที่นี่ เหมือนเวลาไม่เดินเลย เขาพูดเบาๆผ่านกล้อง เขาใช้โดรนบินสำรวจเหนือบ้าน แต่ภาพที่ได้กลับไม่ปกติ โดรนจับภาพเห็นหน้าต่างบ้านเปิดออกเอง และเงาผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างใน นิ่งสนิทไม่ขยับ แต่จ้องมองขึ้นมาที่กล้องอย่างตรงไปตรงมาธันวาชะงัก เขารีบลดโดรนลง แต่ภาพยังคงติดตาใบหน้าซีดของหญิงคนนั้น มีรอยยิ้มที่เย็นจนรู้สึกได้ ภาพหลอนจากหมอกแน่ๆ เขาพูดปลอบตัวเอง เมื่อค่ำลงเขาตัดสินใจตั้งกล้องในบ้าน ไฟฉายส่องไปทั่วห้องโถง มีรูปถ่ายเก่าติดอยู่เต็มผนัง ภาพหญิงชรากับชายหนุ่มหญิงสาวมากมาย ทุกคนในรูปหันหน้ามามองตรงๆ และในบางกรอบรูปถ่ายดูใหม่ราวกับเพิ่งถ่ายไม่กี่วัน เขาจัดอุปกรณ์บันทึกเสียงไว้กลางห้อง ตั้งคำถามเชิงท้าทายออกไปในอากาศ ถ้ามีใครอยู่ที่นี่จริงแสดงตัวสิครับผมอยากสัมภาษณ์ เงียบ แต่ไม่นานเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากมุมห้องหนูอยู่ตรงนี้ ธันวาหันขวับไป ไม่มีใคร เพียงม่านสีขาวที่ปลิวช้าๆทั้งที่ไม่มีลม เขากลืนน้ำลาย พยายามไม่ให้กลัว เดินไปเปิดประตูห้องถัดไป ภายในห้องนั้นคือห้องนอนใหญ่ เตียงไม้หลังเดิมผ้าปูขาวสะอาด และบนหัวเตียง มีรูปใหม่แขวนอยู่ รูปของชายวัยกลางคนคนหนึ่ง แต่งกายเหมือนนักข่าว ใบหน้าของเขาคือวิทย์ ชายที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ธันวาชะงัก หัวใจเต้นแรง เขายกกล้องขึ้นซูมดู แต่ภาพในเลนส์เริ่มบิดเบี้ยว จนกล้องดับเองโดยไม่มีเหตุผล แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากชั้นล่างกอก กอก กอก ชา หนัก และเป็นจังหวะ เขาตะโกนถามใครอยู่ข้างล่าง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงผู้หญิง หัวเราะเบาๆดังตอบกลับมา แม่รอเธออยู่ ทันใดนั้น ไฟทั้งบ้านดับ อุณหภูมิลดลงจนหายใจเห็นเป็นไอ ประตูห้องนอนค่อยๆเปิดออกเอง และหญิงชราในชุดไทยสีขาวเดินเข้ามาช้าๆ ผมของเธอยาวถึงพื้น ใบหน้าซีดราวกับศพ แต่รอยยิ้มกลับอ่อนโยนเหมือนแม่ มานั่งสิลูก เหนื่อยไหม เสียงของเธอแผ่วเบาแต่สะกดจนธันวาขยับตัวไม่ได้ เขาถอยหลังจนสะดุดล้ม กล้องตกลงพื้นแตกเป็นสองส่วน แต่ภาพยังคงบันทึกอยู่ เลนส์จับภาพหญิงชราเดินเข้ามาใกล้ มือของเธอเย็นเฉียบแตะลงบนแก้มของเขา เธอหน้าเหมือนเขามาก เธอพูดเบาๆแล้ว ชี้ไปที่รูปบนผนังธันวาหันไปดู รูปนั้น ตอนนี้ไม่ใช่รูปของวิทย์อีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าของเขาเอง เขาตะโกน ไม่ ปล่อยฉัน แต่เสียงของเขากลับไม่ดังออกมา เหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นจนกลืนเสียงไว้หมด หญิงชราก้มลงกระซิบข้างหู เธอมาแทนที่คนเก่าได้พอดีเลยลูก ครอบครัวเราจะได้ครบอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบห้อง ตามด้วยเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินวนไปมา ราวกับมีงานเลี้ยงที่มองไม่เห็น กลิ่นน้ำอบแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ภาพสุดท้ายในกล้อง คือหญิงชราโอบร่างของชายหนุ่มไว้แน่น ก่อนที่ไฟจะดับวูบรุ่งเช้าทีมงานของธันวาที่มารับเขา พบเพียงกล้องวิดีโอวางอยู่หน้าบ้าน ในนั้นมีภาพหญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ และข้างๆเธอ มีชายคนหนึ่งในชุดเดียวกับธันวา ยืนยิ้มอยู่ข้างเธอ มองตรงเข้ามาในเลนส์หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เนินนั้นอีกเลย แต่ในคืนเดือนเพ็ญคนที่เดินผ่านจะได้ยินเสียงดนตรีไทยลอมาเบาๆ พร้อมเสียงหญิงชราพูดชัดเจนจากในบ้าน บ้านของแม่ ยังเปิดรับเสมอ และในเงาแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง จะเห็นเงาคนมากขึ้นเรื่อยๆ ชายหนุ่ม หญิงสาว เด็กๆ ทุกคนยืนอยู่รอบหญิงชราในชุดขาว ยิ้ม ราวกับกำลังต้อนรับแขกคนใหม่ที่เพิ่งมาถึง หลายเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านบนเนินเขาค่อยๆกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง บ้านไม้ของคุณนวลยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงๆตอนเดินผ่าน ทางการส่งทีมสืบสวนขึ้นไป แต่สิ่งที่พวกเขาพบ คือความว่างเปล่า ภายในบ้านไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีของใช้ของมนุษย์ มีเพียงกลิ่นน้ำอบที่อบอวลอยู่ในอากาศ เหมือนมีใครเพิ่งใช้เมื่อไม่นานนี้ บนโต๊ะไม้กลางห้อง มีสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งวางอยู่ หน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือของชายหนุ่มคนหนึ่ง ฉันเข้าใจแล้ว เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอแค่กลัวการอยู่คนเดียว และทุกคนที่มา ก็แค่ถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของเธอ ตอนนี้ ฉันก็ไม่กลัวแล้ว ลายหมึกนั้นจางลงเหมือนโดนน้ำตาซึม และในมุมกระดาษมีรอยนิ้วมือซีดๆทาบทับไว้ ดูคล้ายมือของหญิงชราที่เคยถูกพูดถึงในตำนาน หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นธันวาอีกเลย แต่คลิปวิดีโอที่เขาถ่ายไว้ ยังคงเผยแพร่ในช่องสารคดีของเขา โดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนอัปโหลด ในตอนท้ายของคลิป หลังภาพตัดมืดไป จะมีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นในหูฟัง เสียงผู้หญิงพูดอย่างอ่อนโยน แม่ดีใจ ที่ลูกไม่ทิ้งบ้านไปไหน จากนั้นเสียงดนตรีไทยแผ่วเบาก็เริ่มขึ้น กลิ่นน้ำอบเหมือนลอยออกมาจากจอ และภาพสุดท้าย คือบ้านไม้หลังนั้นที่ส่องประกายอยู่ในแสงจันทร์ หน้าต่างค่อยๆเปิดออกเอง มีเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างใน พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น เหมือนเชิญชวนให้ใครบางคนกลับบ้าน เสียงสุดท้ายที่ได้ยิน บ้านของแม่ จะไม่มีวันว่างเปล่าอีกแล้ว